สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องสำนักพิมพ์ Daily Prophet Daily Prophet เป็นหนังสือพิมพ์ของผู้วิเศษเพียงฉบับเดียวเท่านั้นในโลกเวทมนต์ ไม่นับรวมสิ่งพิมพ์ที่มีการเผยแพร่ในวงแคบๆอย่าง The Quibber หนังสือพิมพ์ Daily Prophet มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในตรอกไดอากอน โดยจะถูกส่งไปให้ครอบครัวผู้วิเศษเกือบทุกหลังคาเรือนเป็นประจำทุกวัน โดยนกฮูก การชำระเงินค่าส่งทำได้โดยการหย่อนเหรียญลงในกระเป๋าที่ผูกติดอยู่กับขาของนกฮูกที่มาส่ง โดยบางครั้งเมื่อมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องที่น่าสนใจหรือเรื่องที่น่าตื่นเต้น อย่างการบินของรถยนต์ฟอร์ดแองเกเลียอย่างผิดกฎหมายเวทมนต์ สำนักพิมพ์ Daily Prophet ก็จะรีบตีพิมพ์ออกมาอย่างรวดเร็ว Prophet ไม่ได้เป็นแหล่งข่าวที่เป็นกลางนัก และบางครั้งการนำเสนอข่าวก็น่าเศร้าใจ เพราะโน้มเอียงไปทางการกระตุ้นความสนใจซะมากกว่า ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือฝีมือของนักข่าวดาวเด่น ริต้า สกีเตอร์ เห็นได้ชัดว่ามีมากกว่าหนึ่งครั้งที่แหล่งข่าวซึ่งเป็นอิสระจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของกระทรวงเวทมนต์ให้ปิดบังเรื่องราวบางอย่าง ร่องรอยที่เป็นเหตุจูงใจสำคัญอาจพบได้จากชื่อของหนังสือพิมพ์เอง คำว่า Prophet ที่แปลว่าผู้ทำนาย หรือผู้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เป็นคำพ้องเสียงกับคำว่า Profit ที่แปลว่าผลประโยชน์หรือผลกำไร โดยวันนี้เราจะมาเล่าถึงวีรกรรมของริต้า สกีเตอร์ ในการเขียนข่าวเรื่องราวต่างๆของแฮร์รี่พอตเตอร์และเพื่อนๆ มาติดตามฟังกันได้เลยค่ะ สกู๊ปข่าว ความผิดพลาดใหญ่ยักษ์ของดัมเบิลดอร์ อัลบัส ดัมเบิลดอร์ อาจารย์ใหญ่ผู้พิลึกพิลั่น แห่งโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ ไม่เคยหวั่นไหวที่จะแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ที่ตกเป็นที่วิจารณ์ทั่วไป ริต้า สกีเตอร์ ผู้สื่อข่าวพิเศษรายงาน เมื่อเดือนกันยายนปีนี้ เขาว่าจ้างอลาสเตอร์ แมดอาย มูดดี้ อดีตมือปราบมาร ผู้เป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่เสกคาถาไม่เลือกหน้า ให้มาเป็นอาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืด นับเป็นการตัดสินใจที่ทำให้หลายคนที่กระทรวงเวทมนต์ถึงกับเลิกคิ้วอย่างฉงน เนื่องจากแมดอาย มูดดี้ เป็นที่รู้กันทั่วไปว่าชอบทำร้ายผู้อื่นเพียงเพราะว่าขยับตัวรวดเร็วต่อหน้าเขา ทว่าแมดอาย มูดดี้ กลับดูเป็นผู้มีความรับผิดชอบ และเปี่ยมด้วยความเมตตาเมื่อเปรียบกับอาจารย์ลูกครึ่งอมนุษย์ที่ดัมเบิลดอร์จ้างให้สอนวิชาดูแลสัตว์วิเศษ รูเบอัส แฮกริด ยอมรับว่าตัวเองถูกไล่ออกจากฮอกวอตส์เมื่อเรียนอยู่ปีสาม และเข้ารับตำแหน่งผู้ดูแลสัตว์วิเศษของโรงเรียนนับตั้งแต่นั้นมา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดัมเบิลดอร์มอบหมายให้แก่เขา ทว่าเมื่อปีก่อน แฮกริดใช้อิทธิพลทางเวทมนตร์ของเขากับอาจารย์ใหญ่เพื่อรับตำแหน่งเพิ่มขึ้นอีก โดยเป็นผู้สอนวิชาการดูแลสัตว์วิเศษ ทั้งๆที่มีผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกว่าเสนอตัวมามากมาย แฮกริดเป็นชายรูปร่างใหญ่โตน่ากลัวและดูดุร้าย เขาใช้อำนาจในหน้าที่ตำแหน่งใหม่ ทำให้เด็กนักเรียนในความดูแลของเขาต้องตื่นตกใจกับสัตว์ร้ายตัวแล้วตัวเล่า ในขณะที่ดัมเบิลดอร์ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น แฮกริดก็ทำให้นักเรียนหลายคนต้องบาดเจ็บในชั้นเรียน ซึ่งหลายคนยอมรับว่าน่ากลัวจับใจ ผมถูกฮิปโปกริฟทำร้าย และวินเซนต์แครบเพื่อนของผมก็ถูกหนอนฟอบเบอร์กัดจนเหวอะหวะ เดรโก มัลฟอย นักเรียนปีสี่คนหนึ่งเปิดเผย เราทุกคนเกลียดแฮกริด แต่เรากลัวจนไม่กล้าพูดอะไรออกมา ทว่าแฮกริดยังคงมุ่งมั่นข่มขวัญนักเรียนต่อไป ระหว่างการสนทนากับ เดลี่พรอเฟต เมื่อเดือนก่อน เขายอมรับว่ากำลังเพาะเลี้ยงสัตว์ประเภทหนึ่งที่เขาตั้งชื่อให้ว่า สกู๊ตปะทุไฟ ซึ่งเป็นสัตว์ร้ายพันทางลูกผสมระหว่างแมนติคอร์กับปูไฟ แน่นอนว่าการเพาะพันธุ์สัตว์วิเศษขึ้นใหม่ ถือเป็นกิจกรรมที่จะต้องได้รับการดูแลควบคุมอย่างใกล้ชิด จากกองออกระเบียบและควบคุมสัตว์วิเศษ แต่ดูเหมือนแฮกริดจะยกตัวเองขึ้นเหนือกฎเกณฑ์อันเข้มงวดนี้ ผมแค่เล่นอะไรสนุกๆ เขาบอกพลางรีบเปลี่ยนหัวข้อการสนทนา เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านี้ เดลี่พรอเฟตเพิ่งพบหลักฐานใหม่ ว่าแฮกริดไม่ได้เป็นพ่อมดเลือดบริสุทธิ์อย่างที่เขาแสดงตัวมาตลอด ที่แท้เขามีสายเลือดอมนุษย์อยู่ในตัว เราขอเปิดเผยในที่นี้เป็นครั้งแรก ว่ามารดาของเขาไม่ใช่ใครอื่น แต่คือยักษ์สีฟิสบอลฟาที่ในปัจจุบันไม่ปรากฏชัดว่าอยู่ที่ใด เหล่ายักษ์ผู้กระหายเลือดและโหดเหี้ยม ชักพาชะตากรรมอันเลวร้ายที่ทำให้เผ่าพันธุ์ต้องดับสูญเมื่อทำสงครามกันเอง ในช่วงศตวรรษก่อน ที่เหลืออยู่จำนวนเพียงหยิบมือเดียว เข้าร่วมกับคนที่คุณก็รู้ว่าใคร และยักษ์กลุ่มนี้เองที่เป็นต้นเหตุของการฆาตกรรมหมู่ชาวมักเกิลที่เลวร้ายที่สุดในยุคแห่งความหวาดหวั่น ขณะที่ยักษ์จำนวนมากซึ่งเข้าร่วมการเป็นบริวารของคนที่คุณก็รู้ว่าใคร ถูกมือปราบมารที่ทำงานต่อต้านด้านศาสตร์มืดสังหาร แต่ก็ไม่มีฟิตวันฟาร่วมอยู่ด้วย เป็นไปได้ว่าเขาหนีไปอยู่ในชุมชนยักษ์ที่ยังคงมีอยู่ตามบริเวณเทือกเขาในต่างแดน หากความประพฤติอันพิลึกพิลั่นของแฮกริดในชั้นเรียนวิชาการดูแลสัตว์วิเศษ จะบอกใบ้อะไรให้รู้ได้บ้าง ก็คงเป็นข้อเท็จจริงที่ว่า บุตรชายของฟิตช์ มัลฟอยดูเหมือนจะได้รับสืบทอดธรรมชาติอันโหดร้ายของมารดามาทางสายเลือด เรื่องนี้ยังมีแง่มุมประหลาดและไม่คาดฝัน เมื่อเป็นที่รู้กันว่า แฮกริดผูกมิตรไมตรีอย่างลึกซึ้งกับเด็กชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้พิชิตคนที่คุณก็รู้ว่าใคร การหมดพลังอำนาจของคนที่คุณก็รู้ว่าใคร มีผลทำให้มารดาของแฮกริดเองต้องหนีไปซ่อนตัวเช่นเดียวกับผู้สนับสนุนคนอื่นๆ บางทีแฮร์รี่พอตเตอร์อาจไม่รู้ถึงความจริงอันไม่น่าพิสมัยของเพื่อนร่างยักษ์ แต่อัลบัส ดัมเบิลดอร์มีหน้าที่ที่จะต้องเตือนแฮร์รี่พอตเตอร์และเพื่อนนักเรียนของเขาให้รู้ถึงภัยอันตรายจากการคบหาผู้ที่มีสายเลือดเป็นยักษ์ แฮร์รี่อ่านจบและเงยหน้าขึ้นมองรอนที่กำลังอ้าปากค้าง ริต้ารู้เรื่องนี้ได้ยังไง เขากระซิบ นั่นไม่ใช่สิ่งที่กำลังกวนใจแฮร์รี่ นายหมายความว่ายังไง เราทุกคนเกลียดแฮกริด แฮร์รี่พูดใส่หน้ามัลฟอย เรื่องเหลวไหลอะไรกัน เขาชี้ไปที่แครบ เขาถูกหนอนฟอบเบอร์กัดเวอะหวะ หนอนไม่มีฟันด้วยซ้ำ แครบหัวเราะเยาะและมีท่าทีพออกพอใจในวีรกรรมของตัวเอง หลังจากที่สกู๊ปข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป แฮกริดก็ได้เดือดร้อนเป็นอย่างมาก เนื่องจากในโลกของพ่อมดแม่มด ยักษ์ถือเป็นสัตว์ที่ดุร้าย เพราะฉะนั้นพ่อมดแม่มดส่วนใหญ่ที่ได้สืบเชื้อสายมาจากยักษ์ จึงมักปิดบังตัวตนไม่ให้ผู้อื่นทราบ อย่างเช่นมาดามแม็กซิม หลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้เฮอร์ไมโอนี่ได้ผิดใจกับริต้าสกีเตอร์ จึงทำให้เกิดสกู๊ปข่าวต่อไป ขณะคาบเรียนวิชาปรุงยา แฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่ และรอน เดินตรงไปที่โต๊ะด้านหลังคุกใต้ดินอย่างเคย ทันทีที่สเนปหันหลังให้เพื่อเขียนเครื่องปรุงยาที่จะใช้ในวันนี้ลงบนกระดานดำ เฮอร์ไมโอนี่ก็รีบพลิกนิตยสารจากใต้โต๊ะ ในที่สุดเมื่อเปิดมาถึงหน้ากลาง เฮอร์ไมโอนี่ก็พบสิ่งที่พลิกหา แฮร์รี่กับรอนขยับเข้ามาใกล้ มีภาพถ่ายสี่สีของแฮร์รี่พร้อมกับบทความสั้นๆ ที่มีชื่อว่า เบื้องหลังรักสลายของแฮร์รี่พอตเตอร์ หลายคนอาจมองว่าเขาไม่เหมือนคนอื่นๆ แต่เขาก็เป็นเด็กหนุ่มที่ต้องพบกับความเจ็บปวดของวัยแรกรุ่นเหมือนกับคนอื่นๆ เช่นกัน ริต้า สกีเตอร์รายงาน แฮร์รี่พอตเตอร์ในวัย สิบสี่ ปี และไร้รักมานับตั้งแต่สูญเสียบิดามารดาไป หลงคิดว่าเขาได้พบรักประโลมใจในตัวเพื่อนหญิง ผู้ที่เกิดจากมักเกิลที่คบหากันมานาน ชื่อ เฮอร์ไมโอนี่ แกรนเจอร์ เขาไม่เคยคิดแม้แต่น้อยว่าเขาจะต้องพบเจอกับความปวดร้าวอีกครั้ง ในชีวิตที่แหว่งวิ่นจากการสูญเสียมาก่อนแล้ว มิสแกรนเจอร์เป็นเด็กสาวที่ไม่มีอะไรสะดุดตา หากแต่ทะเยอทะยาน และดูเหมือนจะมีรสนิยมชื่นชมในพ่อมดที่มีชื่อเสียง แฮร์รี่เพียงคนเดียวไม่อาจเติมเต็มให้เธอได้ นับตั้งแต่วิกเตอร์ ครัมป์ ผู้เล่นตำแหน่งซีกเกอร์ของทีมบัลแกเรีย และขวัญใจของผู้ชม จากการแข่งขันควิดดิชเวิลด์คัพ มาถึงฮอกวอตส์ มิสเกรนเจอร์ก็สนุกกับการปั่นหัวสองหนุ่ม ครัมป์หลงเสน่ห์เด็กสาวร้อยเล่ห์และแสดงออกอย่างเปิดเผย จนถึงกับชวนให้เธอไปหาเขาที่บัลแกเรียในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนนี้ ทั้งยังยืนยันว่าเขาไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนเลย แต่หากว่านี่อาจไม่ใช่เสน่ห์ตามธรรมชาติของเกรนเจอร์ ที่ดึงดูดความสนใจของเด็กหนุ่มผู้น่าสงสารทั้งสองคนนี้ หน้าตาเธอขี้เหร่ออก แพนซี่ พาร์กินสัน นักเรียนปีสี่ ที่หน้าสวยสดใสและมีชีวิตชีวาให้สัมภาษณ์ แต่เธอเก่งพอที่จะทำน้ำยาเสน่ห์ได้ เพราะเป็นคนฉลาด ฉันเชื่อว่าเธอใช้วิธีนี้แน่ๆ แน่นอนว่ายาเสน่ห์เป็นของต้องห้ามที่ฮอกวอตส์ และอัลบัส ดัมเบิลดอร์คงจะต้องสืบสวนให้กระจ่าง ระหว่างนี้ผู้ปรารถนาดีต่อแฮร์รี่ พอตเตอร์ ได้แต่หวังว่าครั้งต่อไป เขาจะมอบหัวใจรักให้กับผู้ที่คู่ควรมากกว่านี้ ฉันบอกเธอแล้ว รอนกระซิบบอกเฮอร์ไมโอนี่ ขณะที่จ้องมองบทความนี้อยู่ ฉันบอกเธอแล้วว่าอย่าไปหาเรื่องกับริต้า สกีเตอร์ ยัยนี่ระบายสีจนเธอกลายเป็นพวกผู้หญิงปล่อยตัว เฮอร์ไมโอนี่เลิกทำสีหน้างุนงงและหัวเราะพรืดออกมา ผู้หญิงปล่อยตัวหรือ เธอทวนคำพลางกลั้นหัวเราะจนตัวสั่นขณะที่หันไปหารอน แต่ก็ตลกอยู่นะ เฮอร์ไมโอนี่พูดในอีกสิบนาทีต่อมา ริต้า สกีเตอร์รู้ได้ยังไงว่า รู้เรื่องอะไรหรือ รอนรีบถาม เธอคงไม่ได้ทำยาเสน่ห์หรอกใช่ไหม จะบ้าเหรอ เฮอร์ไมโอนี่แหวใส่ พลางลงมือบดแมลงเต่าทองต่อไป ไม่ใช่เรื่องนั้น แค่ว่า ยัยนั่นรู้ได้ยังไงว่าวิกเตอร์ชวนฉันไปหาตอนหน้าร้อน เฮอร์ไมโอนี่หน้าแดงจัดขณะที่พูดออกมา อะไรนะ รอนถาม พลางทิ้งที่บดยาเสียงดังแกล้ง เขาชวนฉันทันทีที่เขาดึงฉันขึ้นมาจากทะเลสาบ เฮอร์ไมโอนี่พูดงึมงำ ซึ่งบทความนี้ก็ทำให้เฮอร์ไมโอนี่เดือดร้อนด้วยเช่นกัน เฮอร์ไมโอนี่ได้จดหมายว่าตัวเธอนั้นไม่คู่ควรกับแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกันทุกฉบับ และยังมีจดหมายอยู่ฉบับหนึ่งที่มีน้ำสีเขียวอมเหลืองกลิ่นเหม็นเหมือนน้ำมันออกมา ทะลักใส่มือและเริ่มเดือดเป็นฟอง จนทำให้เฮอร์ไมโอนี่น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นจนถึงกับต้องไปห้องพยาบาล สกู๊ปข่าวต่อมา แฮร์รี่พอตเตอร์ ฟั่นเฟืองและคลุ้มคลั่ง เด็กชายผู้ได้ชื่อว่าเป็นผู้พิชิต คนที่ไม่ควรเอ่ยชื่อ มีอารมณ์แปรปรวนและอาจทำร้ายผู้อื่นได้ ริต้า สกีเตอร์ ผู้สื่อข่าวพิเศษรายงาน เมื่อไม่นานมานี้ ปรากฏหลักฐานอันน่าตกใจ ที่เผยให้เห็นถึงพฤติกรรมแปลกประหลาดของแฮร์รี่ พอตเตอร์ ที่สมควรนำมาประกอบพิจารณาถึงความเหมาะสมในการแข่งขัน อย่างเช่นการประลองเวทไตรภาคี หรือแม้แต่การเป็นนักเรียนในโรงเรียนฮอกวอตส์ เดลี่พรอเฟตขอเปิดเผยเป็นครั้งแรกว่า พอตเตอร์เป็นลมหมดสติบ่อยครั้งที่โรงเรียน แล้วเขามักโอดครวญถึงอาการเจ็บปวดที่รอยแผลเป็นบนหน้าผาก อนุสรณ์จากคำสาปที่คนที่คุณก็รู้ว่าใครพยายามใช้สังหารเขา เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ขณะเรียนวิชาพยากรณ์ศาสตร์ไปได้ครึ่งเวลา นักข่าวเดลี่พรอเฟตของเราได้เห็นพอตเตอร์ปึงปังออกมาจากชั้นเรียน โดยอ้างว่ารอยแผลเป็นที่ทำให้เขาเจ็บปวดจนไม่สามารถเรียนต่อไปได้ ผู้เชี่ยวชาญมือหนึ่งของโรงพยาบาลวิเศษเซนต์มังโก เพื่อผู้ป่วยและบาดเจ็บ ได้ให้ความเห็นว่าเป็นไปได้ที่สมองของพอตเตอร์ได้รับการกระทบกระเทือนจากการที่ถูกคนที่คุณก็รู้ว่าใครทำร้าย การที่เขายืนกรานว่ารอยแผลเป็นยังคงเจ็บปวดนั้น ก็เป็นการแสดงออกถึงการสับสนทางจิตที่ฝังอยู่ในรากลึก เขาอาจแกล้งทำ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญรายหนึ่งอธิบายว่าอาจเป็นการเรียกร้องความสนใจ ทว่า เดลี่พรอเฟต ยังคงค้นพบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับแฮร์รี่ พอตเตอร์ ที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์ อาจารย์ใหญ่ของฮอกวอตส์พยายามปกปิดจากสาธารณชนชาวพ่อมดแม่มดไว้อย่างระมัดระวัง พอตเตอร์พูดภาษาพาเซลได้ เดโก มัลฟอย นักเรียนปีสี่ของฮอกวอตส์ได้เปิดเผย เมื่อสองสามปีก่อน มีนักเรียนหลายคนถูกทำร้าย และคนส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นฝีมือของแฮร์รี่ พอตเตอร์ เพราะเห็นเขาโกรธเกรี้ยวในชมรมการต่อสู้ตัวต่อตัว และเขายังปล่อยงูใส่นักเรียนชายคนหนึ่งด้วย เรื่องนี้ถูกปิดเงียบและเขาก็ผูกมิตรกับมนุษย์หมาป่าและยักษ์ เราคิดว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อำนาจ ภาษาพาเซลเป็นความสามารถในการสื่อสารกับงู และนับเป็นหนึ่งในศาสตร์มืดมาโดยตลอด ข้อสำคัญคือผู้ที่พูดภาษาพาเซลเป็นที่รู้จักกันดีที่สุดในยุคของเราไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นคนที่คุณก็รู้ว่าใครนั่นเอง สมาชิกคนหนึ่งของสมาพันธ์ต่อต้านศาสตร์มืด ผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามให้ความเห็นว่า เขามีความเชื่อว่าพ่อมดคนใดก็ตามที่พูดภาษาพาเซลได้ สมควรถูกนำมาสอบปากคำ โดยส่วนตัวแล้วจะเคลือบแคลงสงสัยทุกคนที่พูดกับงูได้ เพราะงูมักถูกนำมาใช้กับศาสตร์ดำที่เลวร้ายที่สุด และตามประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่กระทำเรื่องโฉดชั่วทั้งสิ้น นอกจากนี้ใครก็ตามที่ฝักใฝ่คบหากับสัตว์ดุร้ายอย่างเช่นมนุษย์หมาป่าและยักษ์ ก็มักจะมีความชมชอบในเรื่องโหดร้ายทารุณ อัลบัส ดัมเบิลดอร์ควรเร่งพิจารณาว่าเด็กคนนี้เหมาะสมหรือไม่ที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมในการประลองเวทไตรภาคี หลายคนเป็นห่วงว่าพอตเตอร์จะฝักใฝ่ในศาสตร์มืด เพื่อทำทุกวิถีทางให้เป็นผู้ชนะการประลอง ค่ะ โดยทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นวีรกรรมที่ริต้าสกีเตอร์ได้เขียนลงบนหนังสือพิมพ์ของ Daily Prophet โดยหลังจากนี้เฮอร์ไมโอนี่ก็สืบรู้ถึงเหตุผลที่ริต้าสกีเตอร์รู้ถึงความเคลื่อนไหวของทุกๆคนในโรงเรียน ริต้าสกีเตอร์เป็นเอเนเมจัสที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน เธอแปลงร่างเป็นแมลงปีกแข็งได้ และคอยบินไปทั่วโรงเรียนเพื่อคอยตามข่าว และหลังจากจบการแข่งขันการประลองเวทไตรภาคี ริต้าสกีเตอร์ก็ไม่ได้เขียนข่าวอีกเลย เพราะเฮอร์ไมโอนี่จับริต้าได้ที่ขอบหน้าต่างในห้องพยาบาล โดยใส่ไว้ในโหลแก้วที่เสกคาถาไว้ไม่ให้ออกมาได้ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสกู๊ปข่าวของริต้าสกีเตอร์ ยังไงก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ